สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการทันโลก ดิฉันจีราชาตาเอี่ยมรัศมีจะนำคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ เพื่อให้คุณทันโลก วันนี้เราจะไปดูแฟชั่นในประเทศเกาหลีเหนือที่เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงและร่วมสมัยมากขึ้น ชมความงามของนาฬิกาสุดหรู และกิ้งก่าที่เสี่ยงจะสูญพันธุ์ในปากีสถานค่ะ นางอินทิราคานธี อดีตผู้นำที่ทรงอิทธิพลของอินเดียถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเมื่อ สามสิบ ปีก่อนค่ะ การเสียชีวิตของเธอในวันนั้นส่งให้นายราจีฟคันธีบุตรชายก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และดูเหมือนว่าตระกูลคานธีจะกลายเป็นตระกูลผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองของอินเดียอย่างยากจะสั่นคลอน เพราะแม้ว่านายราจีฟจะจบชีวิตจากการลอบสังหารเช่นเดียวกัน แต่ว่าซอนยาคันธีภริยาก็ก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำตระกูลคันธี รวมทั้งมีบทบาททางการเมืองตลอดมาแต่ว่า สามสิบ ปีผ่านไป ตอนนี้ดูเหมือนว่ามนต์ขลังของตระกูลคานธีเริ่มจะเสื่อมถอย จนกลายเป็นคำถามนะคะว่าตระกูลเนรูคานธีจะต้านทานคลื่นลูกใหม่ทางการเมืองต่อไปได้หรือไม่ค่ะ เมื่ออินทิราคานธีผู้นำหญิงเหล็กแห่งอินเดียถูกยิงเสียชีวิตด้วยน้ำมือของบอดี้การ์ดของเธอ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราจีฟคันธีทายาทของ
Du Premier ministre, tout était prêt
เธอได้รับ การผลักดัน
pour le moment où elle sortit du travail situé dans un autre bâtiment.
ขึ้นดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี อินเดียแทน
Indira Gandhi, grand des hôpitaux de la capitale indienne, le All India Medical Science est aussitôt conduite dans la salle d'opération.
ตอนนั้น ดูเหมือนว่าอิทธิพล ทางการเมือง ของตระกูลคานธี ที่ได้รับการ กล่าวขาน ว่าเป็นตระกูลที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ อินเดีย
seize heures vingt, heure locale, huit heures cinquante, heure française.
จะไม่มีทาง หมดสิ้นลง ความเชื่อมั่นต่อตระกูลคานธีภายในพรรคคองเกรสยังคงแน่วแน่ เพราะแม้ราจีฟคานธีจะถูกลอบสังหารด้วยน้ำมือของมือระเบิดฆ่าตัวตายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แต่พรรคก็มั่นใจที่จะมอบบังเหียนให้นางซอนยาสะใภ้ของตระกูลคานธีเป็นผู้กุมชะตากรรม และนางซอนยาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เมื่อนำพรรคประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อย่างท่วมท้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป สามทศวรรษหลังการเสียชีวิตของสตรีเหล็กแห่งอินเดีย ในที่สุดคลื่นลมเริ่มเปลี่ยนทิศ พรรคคองเกรสภายใต้การนำของราหุลคันธีบุตรชายของนางซอนยาคันธีในฐานะหัวหน้าทีมหาเสียงพ่ายแพ้การเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมอย่างหมดรูป เขาหายหน้าไปจากสาธารณะ และภายในพรรคคองเกรสก็เริ่มตั้งคำถามที่ไม่เคยมีใครถามมาก่อนว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่พรรคต้องก้าวข้ามตระกูลเนรูคันธีเพื่อความอยู่รอด ที่จริงแล้วนางอินทิราคันธีผู้ล่วงลับถือได้ว่าเป็นผู้ที่ทำให้พรรคคองเกรสยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าก่อนยุคหน้าของเธอ เธอเป็นผู้ที่มีวาทศิลป์และบุคลิกอันโดดเด่นที่ทำให้ผู้คนพร้อมจะฟังและเชื่อในสิ่งที่เธอพูด แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าตระกูลคันธีต้องพึ่งพรรคคองเกรสเพื่อความอยู่รอดทางการเมืองเสียแล้ว แม้ภายในพรรคจะมีผู้แสดงออกถึงการต่อต้านตระกูลคานธีไม่มากนัก แต่สำหรับศาสตราจารย์โซยาฮาเซน ศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยชวาหาลาเนรูมองว่าปัญหาในพรรคคองเกรสขณะนี้เป็นเรื่องสาหัสมาก พรรคทั้งพ่ายแพ้และไร้ทิศทาง ทั้งยังมีปัญหาวิกฤตภาวะผู้นำ ราหุลคันธีแสดงท่าทีลังเลมาโดยตลอดนับตั้งแต่ได้รับมอบหมายจากพรรคให้เป็นหัวหน้าทีมหาเสียง และความไม่กระหายทางการเมืองก็แสดงออกในช่วงการหาเสียงที่จืดชืด แม้นางสัญญาคันธีจะยังคงเป็นประธานพรรคคองเกรส แต่ตอนนี้สมาชิกเริ่มตื่นจากฝัน และเข้าใจแล้วว่ามนต์เสน่ห์แห่งตระกูลคานธีไม่ได้ยืนยงตลอดกาล ความเป็นไปของพรรคคองเกรสยิ่งทำให้คนคิดถึงความยิ่งใหญ่ของพรรคภายใต้การนำของนางอินทิรา แม้ว่าเธอจะเป็นหนึ่งในผู้นำแห่งความขัดแย้งมากที่สุดคนหนึ่งก็ตาม อินเดอร์มัลโหตราผู้เขียนชีวประวัตินางอินทิราคานธีบอกว่า ผมคิดว่าช่วง
Before
เวลาของนางอินทิราส่งผลทั้งดีและร้ายต่อประเทศ
the tragedy did take place, she had told number of friends
เธอไม่เคยยับยั้งการคอร์รัปชันในบรรดาบุคคลรอบตัว
and even me
เธอเป็นพวกอำนาจนิยม และการ กระทำบางอย่างก็ทำลายธรรมเนียมประชาธิปไตย
that the day she signed
โดยเฉพาะในช่วงที่
the
เธอประกาศใช้ภาวะฉุกเฉินในช่วงที่เป็น
Blue Star
นายกรัฐมนตรี
order the army to go,
ผลกระทบที่ เกิดขึ้นยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้
she said, I had signed my
และไม่มี ใครแก้ไขได้
death warrant also.
แต่ถึงยังไงคนทั่วไปก็ยังเชื่อมั่นในตัวเธอ
That she did.
และเป็นคนจำนวนมากด้วย อันที่จริงแล้วตระกูลคันธีใช่ว่าจะขาดตัวแทนที่เข้มแข็ง พริยันกาบุตรสาวของสัญญากับราจีฟใช้แววโดดเด่นทางการเมืองเช่นเดียวกับยายของเธอมาตลอด คนในพรรคคองเกรสหลายคนเห็นว่าพริยันกาน่าจะเป็นอีกทางเลือก แต่ท้ายที่สุดพริยันกาเลือกที่จะเป็นเพียงแม่ของลูก ประกอบกับสามีของเธอพัวพันกับข้อครหาด้านการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ในขณะที่อดีตสมาชิกพรรคที่เคยร่วมงานกับนางอินทิราคานธีมองว่าพรรคคองเกรสตกต่ำถึงขีดสุด แต่สำหรับสมาชิกเก่าแก่ของพรรคอีกส่วนหนึ่งยังคงเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งพรรคจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง แต่ทั้งตัวราหุลคานธีและแกนนำพรรคจะต้องสื่อสารกันให้มากและตรงไปตรงมาในยุคแห่งการสื่อสารตลอดทุกวินาทีเช่นนี้ เท่ากับว่าการกอบกู้พรรคคองเกรสยังคงผูกอยู่กับตระกูลคันธีณขณะนี้ แต่จะเป็นเช่นนี้ไปอีกนานแค่ไหน และตระกูลคันธีจะยังมีเสน่ห์มัดใจคนทั้งในและนอกพรรคไปได้อีกนานแค่ใด ยังไม่มีใครให้คำตอบชัดเจนได้ ทว่าสิ่งที่แน่นอนคือ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีผู้นำรุ่นใหม่ในตระกูลคันธีที่จะสามารถเทียบความโดดเด่นกับอินทิราคันธี สตรีเหล็กแห่งอินเดียได้ สวิตเซอร์แลนด์นั้นได้รับการยอมรับในฐานะผู้เชี่ยวชาญการผลิตนาฬิกาชั้นยอดนะคะ ในแต่ละปีก็จะมีการมอบรางวัลเกียรติยศแก่ผู้ผลิตนาฬิกา ซึ่งเปรียบได้กับรางวัลออสการ์แห่งนาฬิกาสวิสค่ะ ซึ่งก่อนที่จะมีการประกาศรางวัล ก็จะมีการนำนาฬิกาที่ร่วมในการแข่งขันชิงรางวัลเกียรติยศไปจัดแสดงในหลาย ๆ เมือง รวมทั้งที่กรุงนิวเดลีของอินเดียด้วยค่ะ นี่คือนาฬิกา Chanel Lion Mosaic ที่หน้าสิงโตทำจากทองคำขาวฝังเพชร หากว่าใครอยากได้ไว้ในครอบครอง ก็ต้องใช้เงินราวๆ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท นาฬิกาเรือนนี้เป็นเพียงหนึ่งในนาฬิกาชั้นยอดสุดหรู เจ็ดสิบสอง เรือน ที่จัดแสดงอยู่ที่สถานทูตสวิสในกรุงนิวเดลีของอินเดีย ซึ่งทุกเรือนต่างร่วมในการชิงชัยรางวัลเกียรติยศที่สูงที่สุดในโลกผู้ผลิตนาฬิกา นั่นคือรางวัลกรังปรี Horlogerie de Genève หรือ จี พี เอช จี ที่ให้กับผู้ผลิตนาฬิกาที่ผสมผสานทั้งศาสตร์และศิลป์แห่งการบอกเวลา มีนาฬิกาแบรนด์ดังหลายยี่ห้อที่เข้าร่วมในการแข่งขันนี้ รวมทั้ง Chanel Bulgari Louis Vuitton และ Chopard นาฬิกาที่ร่วมโชว์มีทั้งนาฬิกาประดับอัญมณี จนถึงนาฬิกาที่มีกลไกชั้นเลิศ ทำมือสำหรับชายและหญิง คนในแวดวงผู้ผลิตนาฬิกาจำนวนไม่น้อย มองว่ารางวัล จี พี เอช จี เปรียบได้กับรางวัลออสการ์ของผู้ผลิตนาฬิกา ซึ่งก่อนที่จะมีการประกาศรางวัลในแต่ละปี ก็เป็นธรรมเนียมที่จะมีการนำนาฬิกาที่ร่วมประกวด ตระเวนจัดแสดงในเมืองใหญ่ทั่วโลก และกรุงนิวเดลีก็เป็นหนึ่งในนั้น นอกเหนือจากปักกิ่ง เจนีวา และกรุงลอนดอน แต่สำหรับยุคนี้ คำถามใหญ่ที่เกิดขึ้นคือ นาฬิกายังมีที่ทางเหลืออยู่หรือไม่ ในเมื่อคนทั่วโลกต่างพึ่งพาสมาร์ทโฟนสำหรับดูเวลากันมากขึ้น ตามความเห็นของ ออเรล เบ็กซ์ ประธานคณะกรรมการรางวัล
What these watchmakers are doing today in two thousand fourteen seems to be a contradiction, but in fact it is only
จี พี เอชจี มอง ว่า นาฬิกายัง จำเป็นอยู่ เขาบอกว่าสิ่งที่ผู้ผลิตนาฬิกาทำอยู่ในปีสองพันสิบสี่
the continued
อาจดูแล้วขัด
effort
กับยุคกับสมัยแต่สิ่งที่พวกเขาทำก็คือการสืบสานสิ่งที่บรรพบุรุษของพวกเขาทำเมื่อ
what their ancestors five hundred years ago have started.
ห้าร้อย ปีก่อน
Handmade watches that still today no robot, no computer can put together.
จนถึง เดี๋ยวนี้นาฬิกาทำ มือก็ยังคงเป็น สิ่งที่ไม่มีหุ่นยนต์หรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนสามารถ
Think, today we can do heart surgery with a robot.
ทำได้ มีแค่มือของ ช่างผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่ สามารถประกอบกลไกต้านแรง
We can build computers that beat us
โน้มถ่วงในนาฬิกา หรือ ว่าตัวส่ง
in chess, for example.
เสียงบอกเวลา หรือว่าตัวหมุนวัน
But only the skilled hands of a watchmaker can put together a tourbillon or a repeater or a mechanical perpetual calendar.
ที่ได้ ผู้ที่มาชมนิทรรศการก็จะได้เห็นความชำนาญของผู้ผลิตนาฬิกาด้วย คนทำนาฬิกาคนนี้ฝังเพชรลงบนหน้าปัดด้วยความระมัดระวัง เขาใช้กล้องไมโครสโคปในการฝังเพชรแต่ละเม็ด นาฬิกาที่จัดแสดงสร้างจากวัสดุที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่ทองคำ นาก หนังแท้ ไทเทเนียม และแพลตินัม ยาโชวฐานซาโบ ประธานผู้ค้าปลีกนาฬิกาทีโอสในอินเดียบอกว่า ตลาดนาฬิกาหรูในอินเดียมีศักยภาพอย่างมาก
India is a nascent market. India is a huge potential market,
เขาบอ กว่าอินเดียยังเป็น ตลาดที่เพิ่ง
and it's been growing at about ten to twelve percent every year.
จะเริ่มต้นขึ้น เท่านั้นดังนั้นจึงมี ศักยภาพอย่างมากแต่ละปีตลาดจะขยาย
I think we are at a tipping point.
ตัวถึงร้อยละสิบ
People, uh, Indians have traveled abroad.
ถึงสิบสอง ผมคิด ว่าเรา
They're getting aware about
กำลังเข้าสู่จุด เปลี่ยน
watches like this,
ชาวอินเดียที่ได้ เดินทางไปต่างประเทศได้รับทราบเกี่ยวกับนาฬิกาหรูเพิ่มขึ้น
just like they're getting aware of many, many fine things, right?
รวมทั้งของคุณภาพเยี่ยมอื่นๆอีกหลายสิ่ง มีการประกาศรางวัลไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนนาฬิกาตอนนี้จัดแสดงอยู่ที่นครเจนีวาจนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน ก่อนจะไปจัดแสดงที่กรุงลอนดอนของอังกฤษเป็นประเทศสุดท้าย พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามแฟชั่นที่เริ่มเปลี่ยนไปในเกาหลีเหนือค่ะ มีสัตว์หลายต่อหลายสายพันธุ์นะคะที่เสี่ยงจะสูญพันธุ์ไปจากโลกเพราะฝีมือของมนุษย์ที่ต้องการใช้ประโยชน์จากพวกมันไม่ว่าจะเอาไปขายเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าเอาอวัยวะต่างๆไปรับประทานขายเป็นเครื่องประดับหรือใช้เป็นส่วนผสมยาทั้งๆที่ก็ไม่ชัดเจนนะคะว่าส่วนผสมจากสัตว์เหล่านั้นจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายจริงหรือไม่ เช่นเดียวกับกิ้งก่า spiny horn ในปากีสถานค่ะพวกมันแทบจะหายไปจากธรรมชาติเพราะว่าถูกไล่ล่าเพื่อสกัดเอาน้ำมันในตัวกิ้งก่าไปใช้เพราะเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มสมรรถภาพแก่คุณผู้ชายแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพกลับไม่เห็นด้วยค่ะ กิ้งก่าตัวนี้ถูกดึงออกมาจากรู นี่คือจุดเริ่มต้นของชะตากรรมอันเลวร้ายของมันเพราะเพียงไม่กี่วินาทีจากนั้นคนจับกิ้งก่าก็จะทุบหลังให้เป็นอัมพาตและโยนมันลงไปรวมกับกิ้งก่าตัวอื่นๆในตะกร้า กิ้งก่าสายพันธุ์นี้คือกิ้งก่า spiny tail ซึ่งอยู่ในภาวะเสี่ยงสูญพันธุ์ ตอนนี้พวกมันขยับตัวไม่ได้และปลายทางของพวกมันก็คือการถูกสกัดเอาน้ำมันจากตัวก่อนนำไปขาย นี่เป็นวิถีชีวิตของนักล่ากิ้งก่าชาวปากีสถานมานานนับศตวรรษแล้ว ทุกๆเช้าคุชชีโมฮัมหมัดและนาเดียอาลีหลานชายจะเดินเสาะหารูกิ้งก่าใกล้ๆกับหมู่บ้านมูจาฮิดซึ่งพื้นที่นี้ขึ้นชื่อเรื่องการล่ากิ้งก่า นักล่ากิ้งก่าต้องวางกลยุทธ์เป็นอย่างดี
ਖੁੱਡ ਤੇ ਉੱਤੇ ਫਾਹੀ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ।
โมฮัมหมัดบอก ว่า ระวางกับดักไว้บนรังของ มันที่อยู่บน
ਤੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦਾ ਜਦੋਂ
พื้นพอกิ้งก่าออกมาหา อาหารหรือว่าออก
ਫਿਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਦਾਣਾ ਪਾਣੀ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ।
จากรูตอนเช้ามันก็จะติดกับเราจะต้องขุดดินนิดหน่อย
ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦਾ, ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਵੜਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਖੁੱਡ ਦੇ ਵਿੱਚ
เพื่อดึงตัวมันออก มาแล้ว ทุบมันให้หลังหักมันจะได้หนีไม่ ได้
ਫਾਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸ ਜਾਂਦਾ।
แต่ละวันพวกเขาจับกิ้งก่าได้จำนวนมาก อาลีบอกว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราจับกิ้งก่าได้ประมาณ
ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ ਇੱਕ ਦਿਨ 'ਚ ਅਸੀਂ ਨਾ ਸੱਤਰ ਸੱਠ ਦਾਣਾ ਅਸੀਂ ਪਕੜ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ,
หกสิบถึงเจ็ด สิบตัว แล้วเดือนหนึ่งก็ขายทีหนึ่ง
ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਵੇਚਦੇ ਹਾਂ।
จากนั้นก็มา จับกิ้งก่าต่อ
ਮਹੀਨੇ ਡੇਢ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕਰਨੇ ਹਾਂ।
บรรพบุรุษของเราทำ อาชีพนี้มาเป็นร้อย
ਤਕਰੀਬਨ ਸੌ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ
ปีแล้วทั้งคน หนุ่มคนแก่ใน
ਅਸਾਂ ਦਾ ਖਾਨਦਾਨੀ ਇਹੀ ਕੰਮ ਹੈ।
เผ่า เราก็จับ กิ้งก่า ขายเหมือนกัน
ਬੱਚੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਤੱਕ ਨਾ
เราทำกันเป็น ธุรกิจเลย
ਅਸਾਂ ਦਾ ਇਹੀ ਪੇਸ਼ਾ ਹੈ, ਇਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਰਹੇ।
กิ้งก่า spiny tail ตัวผู้ขนาดตัวยาวราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า เซนติเมตร ส่วนตัวเมียจะยาวประมาณ สามสิบสี่ถึงสี่สิบ เซน ซัฟวับชาฮับอามัดผู้อำนวยการมูลนิธิสัตว์ป่าในปากีสถานประเมินว่าปากีสถานมีสัตว์เลื้อยคลานราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สายพันธุ์ ในจำนวนนั้นเป็นกิ้งก่าเสีย ยี่สิบ สายพันธุ์ แต่ว่าจำนวนสายพันธุ์สัตว์ลดลงเรื่อยๆ และกิ้งก่า spiny tail กับตุ๊กแกลายดาวในปากีสถานก็ลดจำนวนลงจนเสี่ยงจะสูญพันธุ์จากปากีสถานแล้ว เขาบอกว่าถ้า ยังมีการล่า
अगर ओवर हंटिंग इसी स्पीड से जारी रही
กิ้งก่ามากๆแบบนี้ต่อไป กิ้งก่า spiny tail อาจจะสูญ
तो हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, तीन से चार साल या हद से हद ज़्यादा से ज़्यादा पाँच साल हैं जिसमें ये नापैद हो जाएगा।
พันธุ์ในอีกสามถึง สี่ ปีหรือว่าห้าปีเป็นอย่าง มาก ลูกหลานก็จะได้ เห็นภาพของพวก มัน และรู้ว่าเคยมีพวกมัน
और फिर हम
อยู่จากในหนังสือ
सिर्फ बच्चों को किताबों में दिखाएंगे कि।
हमारे पास species हुआ करती।
แม้ ปัจจุบันจะมีกฎหมายเพื่อคุ้มครองประชากรสัตว์ประเภทนี้ แต่การบังคับใช้เป็นไปได้ยาก ที่นี่คือราวันปินดีราชาบาซ่า และถนนซัดดา แหล่งค้าขายยารักษาอาการต่างๆที่เป็นที่นิยม แม้ว่าจะยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ว่าสูตรยาที่วางขายจะมีประสิทธิภาพจริงๆ แต่อย่างน้อยๆ อาลีก็เชื่อว่าน้ำมันกิ้งก่ามีสรรพคุณมากมาย อาลีอธิบายวิธีสกัดน้ำมันว่าเราจะผ่าท้องมัน เอาเครื่องในออกมาแล้วก็สกัดน้ำมันออกจากซาก น้ำมันจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด ช่วยเพิ่มสมรรถภาพให้ผู้ชาย แก้ปัญหาปวดข้อต่อ และถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงมันก็จะช่วยได้ รวมทั้งรักษาอาการเจ็บที่ข้อ กระดูกหลัง หัวเข่า หรือว่าอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ น้ำมันกิ้งก่ายังใช้รักษาปอดบวม อาการสั่น หอบหืด และโรคอื่นๆด้วย แต่สำหรับดรอัลทัฟ ฮุสเซนชา หัวหน้าแผนกศัลยกรรมออร์โธปิดิกส์ในโรงพยาบาลของรัฐบาลกลาง เห็นต่างจากนักล่าและผู้ค้าน้ำมันกิ้งก่า แพทย์เห็นว่าการทาน้ำมันที่ได้จากซากสัตว์ลงบนผิวหนังมนุษย์อาจจะเพิ่มปัญหาสุขภาพได้ ทั้งยังละเมิดกฎความปลอดภัยด้านสุขภาพ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรเข้ามาดูแลและห้ามการใช้ น้ำมันกิ้งก่า
It is totally unhygienic because it's a,
ดรอัลทัฟบอกว่า มันผิดสุขลักษณะ
you use oil from the dead thing
มากเพราะว่า เป็นการใช้น้ำมันจากซากสัตว์ ตายซึ่งมีแต่เชื้อโรคและเสี่ยงจะติดเชื้อซึ่งเป็นอันตรายต่อ
and it is full of germs and full of infection,
สุขภาพมาก
and then use it on the
แต่สำหรับผู้ที่ชอบใช้น้ำมันกิ้งก่าก็เชื่อว่ามันใช้ได้ผล คนขับรถรับจ้างรายนี้บอกว่าน้ำมันกิ้งก่าใช้ได้ผลดี เวลามีแมลงกัดก็จะทาน้ำมันลงไปตรงนั้น ผิวก็จะร้อนขึ้นและมีควันขึ้น ทำให้เราไม่ติดเชื้อ ผมถึงได้ซื้อใช้อยู่เรื่อยๆ น้ำมันกิ้งก่าปริมาณ สอง มิลลิลิตร ขายอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปี หรือว่าประมาณ สี่สิบหก บาท จนถึงขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร ราคาขาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท นอกจากนี้คนจับกิ้งก่ายังขายให้หมอยาพื้นบ้านในราคาเพียง สิบห้า บาทเท่านั้น เชื่อกันว่าความนิยมในการใช้น้ำมันกิ้งก่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ประชากรกิ้งก่าสไปนี่เทลลดลงอย่างมากในบางพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดกับรัฐราชาสถานของอินเดีย แม้ว่าเกาหลีเหนือจะยังอยู่เบื้องหลังกำแพงเหล็กและมีน้อยคนนักที่จะเดินทางไปยังต่างประเทศได้นะคะ แต่ว่าในระยะหลังๆเราก็ได้เห็นภาพในเกาหลีเหนือมากขึ้น ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่แม้จะค่อยเป็นค่อยไป แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเกาหลีเหนือก็คือแฟชั่นเสื้อผ้าที่ผู้คนสวมใส่เดินบนท้องถนนที่เริ่มแตกต่างไปจากเดิม สะท้อนว่าสังคมเกาหลีเหนือเริ่มเปลี่ยนไปในวงจำกัด แต่ว่าก็เป็นการเปลี่ยนแปลงมากกว่าที่คนภายนอกจะคาดถึงค่ะ
แม้เกาหลีเหนือจะขึ้นชื่อเรื่องความยากจน เป็นประเทศโดดเดี่ยว และปฏิเสธอิทธิพลจากโลกภายนอก แต่ในระยะ สองถึงสาม ปีมานี้มีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในด้านแฟชั่นการแต่งกายของประชาชนในเมืองหลวง ท้องถนนในกรุงเปียงยางเริ่มเห็นผู้หญิงสวมใส่เสื้อผ้าเข้ารูปและรองเท้าส้นสูงมากขึ้น เสื้อผ้าประดับเลื่อมแวววาวและมีสีสัน รวมทั้งใช้กระเป๋าถือดูดี นอกจากนี้ทรงผมของหญิงสาวในเกาหลีเหนือก็เริ่มเปลี่ยนไป หลายคนตัดผมทรงเดียวกับที่เห็นได้ชินตาในประเทศต่างๆทั่วโลก การแต่งหน้าก็เปลี่ยนจากสไตล์โซเวียตในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มาเป็นแบบเอเชียตะวันออกร่วมสมัยมากขึ้น แต่สำหรับผู้ชายแล้วยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงให้เห็นในกลุ่มผู้ชายอายุน้อย ที่หันมาสวมเสื้อเข้ารูปและคอปกตั้งเรียบกริบมากขึ้น ส่วนกางเกงยังคงรูปแบบเดิม กางเกงขาเดฟหรือกางเกงแบบสกินนี่ยังไม่เป็นที่นิยม
그러니까 우리 청년들은
โฮเรียงฮังชาวเกาหลีเหนือที่เคยไปต่างประเทศ
옷차림에서 고상하고 산뜻한
บอกว่าคนรุ่นใหม่ชอบสวมเสื้อผ้าที่ดูดีและสง่างาม
이런 형을 매우 좋아합니다.
ท้องถนนในเกาหลีเหนือทุกวันนี้แตกต่างจากเมื่อทศวรรษก่อนไม่น้อย คิมซูจองชาวเกาหลีเหนืออีกคนหนึ่งบอกว่า
그래서 이렇게 뭐 사람들 옷차림이 그저 특별히 말한다면 또 밝아진 색입니다.
เดี๋ยวนี้คนสวมเสื้อผ้ามีสีสันมากขึ้น ต่างจากเมื่อก่อนที่นิยมสีทึมๆ
색도, 색도가 그전에는 좀 어두컴컴한 색을 입었다면 지금은 다 사람들이 다 밝은 색을 입고 다니기 좋아합니다.
ตอนนี้นิยมสีสดใส เสื้อผ้าและเครื่อง ประดับต่างๆมีขายมากขึ้น เนื่องจากมีห้างสรรพสินค้าของชาวจีนมาลงทุนที่นี่ ห้างแห่งนี้ทำการค้าในเชิงพาณิชย์จริงๆ ต่างจากร้านค้าที่ทางการสร้างไว้โชว์คนต่างถิ่น แม้ว่าชาวเกาหลีเหนือจะเปิดรับแฟชั่นมากขึ้น แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่จะอย่างไรก็ไม่เป็นที่นิยม นั่นคือกางเกงยีน แม้คนทั่วโลกจะสวมยีนกันในชีวิตประจำวัน หรือมีไว้ครอบครองอย่างน้อยคนละตัว และทางการเกาหลีเหนือเองก็ไม่ได้ห้ามสวมยีน แต่ประชาชนก็ไม่ได้ชื่นชอบกางเกงยีนนัก และมองว่าเป็นกางเกงที่น่าเกลียด แม้แฟชั่นในกรุงเปียงยางจะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงให้เห็น แต่สำหรับเมืองอื่นๆที่ส่วนใหญ่ยังยากจน และมีคนที่มีฐานะเพียงกลุ่มเล็กๆ แฟชั่นเครื่องแต่งกายยังคงเหมือนเดิม ชายเกาหลีเหนือยังนิยมสวมชุดแบบเดียวกับที่เรามักเห็นชนชั้นนำของเกาหลีเหนือสวมออกสื่อ ทั้งชุดสีกากีแบบที่คิมจองอิล อดีตผู้นำชอบใส่ หรือชุดบ่าตั้งสีเข้ม แบบที่คิมจองอุนผู้นำคนปัจจุบันสวมใส่ ส่วนรองเท้าที่ใช้กันคือรองเท้าผ้าใบราคาย่อมเยาวผลิตในประเทศ จริงอยู่ที่แฟชั่นบนท้องถนนในเปียงยางจะเริ่มมีความเป็นแฟชั่นเมืองใหญ่มากขึ้น แต่คงอีกนานกว่าที่รสนิยมแฟชั่นจะเปลี่ยนแปลงทั่วทั้งเกาหลีเหนือ
พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาดูความสามารถของบาทหลวงฝึกหัดสองคนที่คลิปเต้นแท็บของพวกเขากลายเป็นไวรัลคลิปที่มีคนเข้าไปชมหลายแสนคนค่ะ มีคลิปวิดีโออยู่คลิปหนึ่งนะคะที่ได้รับความสนใจส่งต่อกันในวงกว้างหรือว่าที่เรียกกันว่าไวรัลคลิปค่ะนั่นก็คือคลิปการดวลเต้นแท็บของบาทหลวงค่ะ คลิปนี้ไม่น่าสนใจขนาดนี้นะคะถ้าเกิดว่าผู้เต้นไม่ใช่บาทหลวงในคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกซึ่งลีลาการเต้นก็ไม่ได้แพ้นักเต้นมืออาชีพเลยล่ะค่ะ
เมื่อสวมรองเท้าเต้นแท็บแล้ว บาทหลวงเดวิดไรเดอร์และบาทหลวงจอห์นกิฟสันก็พร้อมแสดงทักษะการเต้นของพวกเขา บาทหลวงทั้งสองท่านฝึกซ้อมการเต้นอยู่ที่วิทยาลัยอเมริกาเหนือ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยสำหรับนักบวชนิกายโรมันคาทอลิกฝึกหัดที่เป็นชาวอเมริกัน อยู่ในกรุงโรมประเทศอิตาลี เมื่อขึ้นซ้อมบนเวที บาทหลวงทั้งคู่มีพลังเปี่ยมล้น ทั้งคู่รักการเต้นแท็บและไม่เคยเต้นแบบอื่นมาก่อน บาทหลวงทั้งสองท่านรู้ตัวว่าต้องการเป็นบาทหลวงในช่วงปลายของวัยรุ่น แต่ว่าพวกเขาหลงรักการเต้นแท็บมานานก่อนหน้านั้น บาทหลวงเดวิดบอกว่าผมเริ่มเรียนเต้นแท็บมาตั้งแต่ สาม ขวบ พออายุได้
Well, I was studying tap dance from the time I was three, but when I was around
สิบสองถึงสิบสามปี ก็ได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Dancing in the Rain
twelve or thirteen years old, I saw the movie Singing in the Rain.
ตอนที่เห็นจีนเคลลี่เต้น แท็บครั้ง
And when I saw Gene Kelly tap dance for the first time, I really fell in love with it and knew that I wanted to be a tap dancer.
แรกผมก็ ตกหลุมรัก และรู้ ว่าอยาก เป็นนักเต้นแท็บ ก็เลยเริ่มเต้น อย่างจริงจัง
And that's when I started taking it seriously.
ส่วนบาทหลวงจอห์นบอกว่าการเต้นอยู่ในสายเลือดอยู่ แล้ว
Father John still lives here. I don't live here anymore.
บาทหลวงจอห์นบอ กว่าครอบครัว
I'm from an Irish family, although I learned at a school in Milwaukee.
ผมเป็นชาวไอริช แม้ว่าผมจะโตและเรียนใน มิลวอกีแต่ที่นั่นมีวัฒนธรรม
Um, there's a big Irish culture in Milwaukee, and,
ไอริชที่เข้มข้น
and my sister was the first one to
พี่สาวผม เริ่มเรียนเต้นไอ
begin Irish dancing, and I kind of followed in her footsteps and
ริชก่อน แล้วผมก็เรียนตามและรู้สึก ชอบมาก
found out that I liked it a lot myself.
บาทหลวงทั้งสองค่อนข้างประหลาดใจที่คลิปการดวลเต้นแท็บของพวกเขาถูกส่งต่อเป็นไวรัลคลิป และไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคอมเมนต์ในแง่ลบ
Oh, well, some people thought that it's not appropriate for priests to dance, but we would just refer them to the Bible,
บาทหลวงเดวิดบอก ว่าบางคน ก็บอกว่ามันไม่เหมาะสม แต่พวกเรา ก็บอกกับพวก
where David dances before the Ark of the Covenant,
เขาโดยอ้างตามไบเบิล ตอนที่เดวิด
and uh,
เต้นรำ หน้าหีบ
where the Lord tells us to live with joy.
แห่งพันธสัญญา และตอนที่พระผู้เป็นเจ้าบอกกับพวกเราให้ใช้ชีวิตอย่างเป็นสุข
Dance is a great way to express joy.
และการเต้นรำก็เป็นหนึ่งในวิธีแสดงออกถึงความสุข แม้จะมีปฏิกิริยาแง่ลบอยู่บ้าง แต่เสียงตอบรับส่วนใหญ่ก็ออกในแนวชื่นชม แต่เนื่องจากยังไม่เคยมีกลุ่มบาทหลวงเต้นแท็บมาก่อน ดังนั้นบาทหลวงทั้งสองท่านจึงพร้อมใจการเดินหน้าสรรเสริญพระเจ้าและเต้นโชว์บนเวทีต่อไป โจแอล ลูอิส หัวหน้าสถานีโทรทัศน์ Eternal World สาขากรุงโรม เป็นผู้ถ่ายคลิปด้วย iPad ระหว่างรับประทานอาหารค่ำกับพระอธิการวิทยาลัยนอร์ทอเมริกา ซึ่งบาทหลวงทั้งสองท่านแสดงเต้นแท็บบนเวที เธอโพสต์คลิปลงบน YouTube และทำหน้าลิงก์ไปยังหน้าเพจ Facebook โจแอนบอกว่า มีคนเข้ามา ดูคลิปมากขึ้นเรื่อยๆ
So I just stood in the back of the room,
ฉันทำลิงก์ไปยังหน้า
and this was so amazing.
Facebook และใน
And I just posted it that night
บล็อกของฉัน แล้วก็มีคนเข้ามา
on my YouTube page,
ดูมากขึ้นทุก วัน
and all of a sudden, the numbers started rising
กระทั่ง มากกว่าสองแสนสี่หมื่น คลิก วันหนึ่งจะมี คนเข้ามาดูเพิ่มราวๆ
and rising and rising.
ห้าพัน คน มีบางคอมเมนต์ที่บอกว่าบาทหลวงทั้งคู่ไม่ควรเต้นต่อหน้าไม้กางเขน แต่โจแอนมองว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะสถานที่ถ่ายคลิปคือมหาวิทยาลัยสำหรับบาทหลวง และการเต้นก็เป็นการแสดงของมหาวิทยาลัยอยู่แล้ว แต่เมื่อเทียบจำนวนคนที่กดยกนิ้วใน YouTube พบว่ามีคนกดยกนิ้วให้มากกว่าพันคน ส่วนคนที่กดคว่ำนิ้วมีไม่ถึงร้อย
ทั้งหมดก็คือรายการทันโลกประจำสัปดาห์นี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่เสาร์และอาทิตย์หน้าเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้ดิฉันจีรชาตาเอี่ยมรัศมีและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ